พลังของหนุ่มสาวที่ช่วยกันสร้างเมืองให้น่าอยู่ พวกเขาคือ Saigon Xanh กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ลุกขึ้นมาพิทักษ์คลองในเมืองโฮจิมินห์ที่เราอยากให้คุณฟังไว้
Khi chúng tôi ở đây làm việc rất nhiều.
Saigon Xanh ก่อตั้งขึ้นในปี 2018 โดยเหวินเลืองงอก รวมกลุ่มคนอายุ 20-30 ปีในโฮจิมินห์ซิตี้ คืนชีวิตให้กับเมือง พวกเขาเลือกเก็บขยะที่อัดแน่นอยู่ในคลองกันทุกสัปดาห์ ทั้งในเมืองโฮจิมินห์และจังหวัดใกล้เคียง บางปีพวกเขาทำความสะอาดได้มากกว่า 150 จุด และสามารถเก็บขยะได้กว่า 2,000 ตันที่ซ่อนอยู่ตามมุม หรือมีน้ำหนักเกินกว่าจะยกไหว ถึงบางจุดจะยากแต่พวกเขาก็ไม่ถอย เพราะเป้าหมายคือการทำให้เมืองน่าอยู่ ปัจจุบัน Saigon Xanh มีอาสาสมัครมากกว่า 2,000 คน ที่ทำความสะอาดคลอง ติดตั้งแผ่นประกาศไม่ให้ทิ้งขยะ รวมถึงอุปกรณ์ตรวจจับขยะต่างๆ เพื่อทำให้น้ำคลองไหลได้ดีขึ้น Saigon Xanh ทำให้ขยะในคลองลดลงไป 10-15% น้ำในคลองสะอาดขึ้น ขยะก็น้อยลง กลิ่นน้ำไม่สะอาดก็จางลง การลงมือของหนุ่มสาวไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะจุด แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ชุมชนร่วมมือกัน เพื่อเมืองที่สะอาดและน่าอยู่ในทุกวัน